สวัสดีครับพบกับช่องโก๋เอ็มนักรบ Channel นะครับ ก็พามาดูบรรยากาศสี่ที่นะฮะ ที่แรกก็จะเป็นที่เห็นอยู่นี้ก็คือ จุดสกัดเขาสูงวังน้ำเขียวนะครับ กางเต็นท์ดูวิวชมกระทิงครับ ที่ต่อไปที่เห็นนี่ก็คือ เขื่อนน้ำอูนที่สกลนครนะฮะ เอ้ยใช่เขื่อนไหม นั่นฮะ งานเสียงเพลสกลนครนะฮะ และที่เห็นอยู่นี่ต่อมา แดงๆนี่คือเขื่อน เขื่อนที่สกลนครนะครับผม อันนี้ที่เห็นนี่คือหน้าบ้านเราเองฮะ เขื่อนแก่งกระจานนะครับผม เขื่อนแก่งกระจานเนาะ ก็กลางที่หน้าบ้านเลย ติดกับอุทยานเลยครับผม วิวดีครับ ตอนเช้าเย็นบรรยากาศกลางคืนหนาวดี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาแม้จะไม่ใช่หน้าหนาว เนาะ บรรยากาศโดยรอบก็มีขี่เรือเล่น ฮะ ขี่เรือชมต้นน้ำให้อาหารลิง ครับผม ที่มาจะเป็นกลางสองที่วันนี้แล้วก็ชายหาดนะฮะ อีกอันนึงก็ลงไปกลางชายหาดก็ใครที่ทนเสียงคลื่นได้ก็จะโอเคเลย มันคลื่นมันจะเหมือนทะเลเลย ครับ ไว้มีโอกาสมาเที่ยวกันเนาะพักผ่อนหย่อนใจกันครับผมรอ
ทิ้งทุกสิ่งที่มันฝืนท